สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเจอกันวันที่สองพฤศจิกายนพี่น้องนะครับ ก็วันนี้มาซ่อมงานนิดนึงพี่น้องครับ ชวนชมที่นั่งแท่นเอาไว้พี่น้องนะครับ พอดีกิ่งมันหักพี่น้อง กิ่งมันหลุดแล้วก็มีชวนชมที่นั่งแท่นเอาไว้กิ่งมันเน่าพี่น้องครับ เนื่องจากมันแตกกิ่งมาใหม่พี่น้อง ชวนชมเวลาแตกกิ่งมาใหม่พี่น้องครับถ้ามันได้โดนน้ำเยอะๆนะครับมันอาจจะเน่าได้นะครับ ก็ให้ระวังเอาครับ เวลาเน่าพี่น้องครับมันจะเน่าจากกิ่งลงไปหาโคนกิ่ง แล้วก็จะลงไปหาต้นนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็จะต้องดูด้วยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มานั่งแท่นชวนชมด้วยพี่น้องนะครับ ต้นนี้ก็เป็นรวยจังเลยพี่น้องครับนั่งแท่นรวยจังเลยนะครับเพราะว่า เอารวยจังเลยไปซ่อมงานพี่น้องครับซ่อมต้นอื่นนะครับ ก็การนั่งแท่นพี่น้องครับอย่างที่บอกไปผมเลิกใช้กาวพี่น้องนะครับ เลิกใช้กาวร้อนพี่น้องครับ จะนั่งแท่นธรรมดาพี่น้องนะครับ ตัดกิ่งให้มันตรงแล้วก็วางไว้ ใช้ถุงพลาสติกครอบ ยางรัดให้แน่นแค่นั้นพี่น้องครับ เราก็แค่ตัดกิ่งให้มันตรงพี่น้องนะครับผม วันนี้ไม่ได้พามาดูนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับส่วนตัวนะครับหลักๆเลยจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูชวนชมที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ นั่งแท่นติดเรียบร้อยพี่น้อง หลังจากนั่งแท่นติดพี่น้องครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูพี่น้องครับ เดี๋ยวผมนั่งแท่น กิ่งนี้ก่อนพี่น้อง <coughs> เวลาเราตัดให้มันเสมอกันพี่น้องครับมันตรงดีแล้วนะครับเราวางกิ่งไว้ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละพี่น้องนะครับมันไม่เอียงไม่ล้มนะครับ มันก็จะง่ายต่อการเอาถุงยางมาครอบ ถุงพลาสติกครอบเอายางยืดรัดนะครับพี่น้องครับ <coughs> ก็สำหรับการนั่งแท่นพี่น้อง นั่งแท่นเสร็จก็เอาออกไปโดนแดดโดนฝนไปเลยพี่น้องครับไม่ต้องเอาไว้ในร่มนะ เมื่อวานก็ไปเจอมาพี่น้องครับ ในกลุ่มนะครับพี่น้องครับเขาตัดนั่งแท่นไม่ติดพี่น้อง กลายเป็นหน้าตอใหญ่เลยนะครับ ใจก็อยากจะเข้าไปคอมเมนต์ช่วยอยู่พี่น้องครับ ก็เข้าไปอ่านดูในคอมเมนต์ในกลุ่มแหละพี่น้องนะครับในกลุ่มขายชวนชมนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกพี่น้องครับกลุ่มไหนที่น่าสนใจ น่าเข้าไป เสาะหาชวนชม หรือเข้าไปซื้อชวนชมนะครับพี่น้องครับมีอยู่สองกลุ่มพี่น้อง ที่ผมบอกว่ามันน่าน่าเข้าไปหาพี่น้องครับก็คือเขามีรหัสการขายนะครับ และบางกลุ่มเขามีแอดมิน แอดมิน คอยดูแลเราหลังการขายเวลาขายไม้พี่น้องครับเวลาเราจะซื้อไม้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาไว้ผม จะมาบอกอีกทีหนึ่งพี่น้องครับ ว่ากลุ่มที่ควรเข้าไปหาไม้หาซื้อไม้นะครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ ก็เป็นการนั่งแท่นแบบไม่ใช้กาวร้อนนะครับพี่น้อง เวลาเรานั่งแท่นเสร็จพี่น้องครับ เอาถุงครอบแล้วเอายางรัดให้แน่นนะครับ รอบที่สาม ยางวงเล็กๆนะพี่น้องครับรัดแน่นแล้วนะครับ สามรอบ เราก็พยายามดึงลงมาดึงถุงพลาสติกลงมา อย่างนี้นะครับ รอบที่สี่แล้วก็รัดให้แน่นไปเลยถ้ารัดได้สี่รอบนะพี่น้อง แล้วเราก็ต้องมาไล่ นี่พี่น้องครับ ดึงยางยืดลงอีกหน่อยนะครับดึงยางยืดลงพร้อมกับถุงพลาสติก ให้มันตึงพี่น้องครับให้มันตึงนะครับ มันจะได้ติดดีนะครับพี่น้อง เสียงก็ไม่มีหรอกพี่น้องครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของรวยจังเลยพี่น้องครับผมมามานั่งแท่นและก็เอามาซ่อมงานนะครับ แต่ที่ผมจะให้ดูพี่น้องครับชวนชมที่เรานั่งแท่นไว้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนั่งแท่นเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับพี่น้องครับชวนชมที่เรานั่งแท่นเสร็จแล้วนะครับติดดีแล้วพี่น้อง สิ่งที่เราจะต้องทำพี่น้องครับ เมื่อเขาติดดีเรียบร้อยนะครับ มองดูแล้วเป็นพุ่มใบมาเยอะแยะขนาดนี้พี่น้องครับสิ่งที่พี่น้องจะต้องดูก็คือ กิ่งนะครับกิ่งที่มันเกิดมาใหม่พี่น้อง เป็นกิ่งของตอนะครับเป็นกิ่งของตอต้นนี้นะครับ ที่มันเกิดมาเล็กๆนะพี่น้องครับนะ ก็ให้พี่น้องตัดทิ้งไปนะครับตัดกิ่งมันทิ้งไปนะครับ อย่าไปปล่อยให้มันโตนะครับพี่น้องครับกิ่งพวกนี้นะครับ เวลามันโตพี่น้องครับ ถ้าเราไปตัดออกมันจะเป็นแผลใหญ่นะครับแผลมันจะใหญ่เกินไปนะครับ มีใบสองใบอย่างเงี้ย เราควรจะตัดมันไปนะครับ ต้นนี้พี่น้องครับ ผมใช้สารแตกตากิ่งฉีดมันนะครับฉีดพ่น มันก็เลยดูจะสวยหน่อยพี่น้องครับใบมันจะเยอะมากนะครับ เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมพี่น้องครับผมเอามานั่งแท่นแฟนซีไม้สีนะครับ อาจจะมีเยอะนะครับสิบสองกิ่งพี่น้องครับแต่ว่า ผมหาไม้มานั่งแท่นไม่ได้ ก็คงจะได้อยู่ หกสีเจ็ดสีประมาณนี้พี่น้อง ผมก็ตัดไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้องครับกิ่งที่มันเกิดมาใหม่ผมก็ตัด หลังจากตัดเสร็จครับ เราก็รดน้ำเขาไปนะครับ เอาปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ใส่ โรยลงไป แล้วก็รดน้ำลงไปนะครับ รดน้ำประมาณ สองสาม วันแล้วก็ปล่อยไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สารแตกตากิ่งมาฉีดพ่นมันพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ติดดีมากเลยพี่น้องครับ เราไม่ต้องมาซ่อมเลยนะครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนจำได้พี่น้อง มันใหญ่มากพี่น้องครับไม้ตัวนี้ใหญ่มาก กระถางสิบสองนิ้วพี่น้องครับยังดูเล็กเลยนะครับ ก็เป็นแฟนซีนะครับเป็นแฟนซี นี่ผมก็จะปุ๋ยมาใส่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง แปดยี่สี่ยี่สี่แล้วผมก็จะปล่อยทิ้งไปนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ย รดน้ำนะครับแล้วผมก็ จะปล่อยไปพี่น้องครับ อีกสัก สี่ห้าวันเราค่อยมารดน้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ทิ้งช่วงไปอีกนะครับ ดอกก็มาแล้วพี่น้องนี่นะครับ เป็นบาร์บี้พี่น้องครับเป็นดอกบาร์บี้นะครับมาก่อนพวกเลยนะ ต้นนี้เหมือนกันพี่น้องครับนี่ หกสีพี่น้องครับ มีหกสีนะครับนี่ ผมก็ไล่ตัดกิ่งออกไปหมดแล้วพี่น้องกิ่งที่มันเกิดมาใหม่เล็กๆนะครับนี่ ก็เป็นแฟนซีเหมือนกันพี่น้องครับเป็นแฟนซีนะครับ นี่ ผมก็ใช้สารแตกตากิ่งอย่างที่บอกไปแหละพี่น้องครับฉีดพ่นเวลายามเย็นแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ ฉีดพ่นโดยที่เราไม่ต้องเอาน้ำไปรดนะครับพี่น้องครับเราจะต้องปล่อยเขาให้แห้งนะครับ แล้วเราค่อยเอาสารแตกตากิ่งไซโตกินินฉีดพ่นเข้าไปนะครับพี่น้อง นี่ เอาไว้สักสองสามวันพี่น้องครับเราค่อยมารดน้ำมันหลังจากที่เราฉีดสารแตกตากิ่งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะรอพี่น้องครับรอนะครับอันนี้ยังไม่ตัดนะพี่น้องครับจะยังไม่ตัดใบนะครับ มันทำทรงพุ่มยังไม่ได้พี่น้อง นะครับ สังเกตดูพี่น้องครับ มันจะเสมอกันเรียบเลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราวางโครงสร้างมันไว้พี่น้อง เราตัดกิ่งให้มันเสมอกันนะครับ กิ่งต้นอาจจะไม่เสมอแต่ละแต่ว่ากิ่งที่เราจะมาตัด เอามานั่งแท่นเราพยายามตัดให้มันเท่าๆกันพี่น้อง มองดูดีๆพี่น้องครับ เวลามันติดมาแล้วมันจะเป็นทรงนี้พี่น้องมันจะเสมอกันเลยนะครับ ครับมันจะสวยพี่น้องครับมันจะสวยครับ ก็เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมพี่น้องครับ ชวนชมยางเยอะนะครับแต่ผมเอามานั่งแท่นด้วย เอามานั่งแท่นไม้สีให้ดูนะครับ มันสามารถทำได้พี่น้องสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เวลาเรานั่งแท่นติดแล้วนะครับ ติดแล้วประมาณเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันมีกิ่งเกิดขึ้นมาใหม่พี่น้องครับก็เอามีดไปตัดออกไปนะครับตัดทิ้งไปพี่น้อง มันจะมาแย่งอาหารเรานะครับมาแย่งอาหารกิ่งของ ไม้ที่เรามานั่งแท่นนะครับเราจะต้องตัดออกไปนะครับไม่ต้องไปปล่อยไว้ ก็จะได้ทรงนี้พี่น้อง นะครับ ไม้สีราคาดีนะพี่น้องครับมันสวยนะครับ บางคนเขามีสำนักงาน นะครับ เขาเอาไปวางไว้หน้าบ้านพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้มงคลพี่น้องครับเป็นชวนชมไม้มงคลนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแหละวันนี้พี่น้องครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับไล่ตัดกิ่งก่อน แล้วเราค่อยมาใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ หลานชายก็มาแล้วเดี๋ยวยุงจะกัดเขาเอา
บายบายพี่น้อยบายบาย
อ่าเขาอยากบายบายพี่น้อง
ไม่อยากบายบายด้วย บายบาย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ ไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
บายบาย ไปแล้ว สวัสดีครับ เสร็จแล้ว